ครับสวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับ เราจะมาพูดคุยในเรื่องของโครงการคนละครึ่งนะครับ โดยล่าสุดเนี่ยนะครับในมาตรการคนละครึ่งเฟสแรกเนี่ย เขาก็ได้ แจ้งเงื่อนไขแล้วนะครับว่าไม่ต้องรีบใช้เงินให้หมดก็ได้นะครับ โดยสบสเนี่ยเขามีมติให้ยืดเวลาไปจนถึงเดือนมีนาคม 64 แล้วก็ให้เงินเพิ่มอีก 500 บาท เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดในเรื่องนี้นะครับสำหรับในเรื่องนี้นะครับ โฆษกกระทรวงการคลังได้พูดถึงกรณีคนที่ลงทะเบียนไปแล้วในโครงการคนละครึ่งเฟสแรกเนี่ยนะครับ และให้ใช้เงินหมดภายในวันที่ 31 ธันวาคม 63 หรือไม่นะครับว่าที่ประชุมคณะกรรมการบริหารสถานการณ์เศรษฐกิจจากผลกระทบการแพร่ระบาดโควิดนะครับ ได้มีมติเห็นชอบให้ขยายระยะเวลาสำหรับคนที่ลงทะเบียนคนละครึ่งเฟส1และยังใช้เงินไม่ครบ 3,000 บาทตามโครงการเนี่ยให้สามารถใช้ได้ต่อเนื่องไปจนถึงระยะเวลาสิ้นสุดโครงการเฟส 2 หรือในวันที่ 31 มีนาคม 2564 โดยไม่มีการตัดสิทธิ์แต่อย่างใดนะครับ เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมนะครับที่เป็นผู้ลงทะเบียนในมาตรการคนละครึ่งในเฟสที่ 1 ไปแล้วนะครับ วันนี้ไม่ต้องรีบร้อนนะครับ ถ้าท่านใดยังใช้ไม่หมด 3,000 บาทในธันวาคมนี้ วันนี้นะครับเขาก็มีมติเห็นชอบให้ขยายระยะเวลาไปจนถึง 31 มีนาคม 64 และเพิ่มเงินให้อีก 500 บาทนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาติดตามข้อมูลข่าวสาร และเรียนรู้สาระดีๆ ในคลิปหน้าสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ